สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime นะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้แอดก็ไปเจอคลิปมาคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปของชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่เขาเนี่ยเคยเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับ และทีนี้เขาก็รู้สึกประทับใจจนต้องกลับมาเที่ยวอีกครั้ง ชาวต่างชาติท่านนี้เนี่ยเขาชื่อว่าเซน บ้านเกิดเขาอยู่อเมริกา ซึ่งในการเดินทางมาประเทศไทยในครั้งแรกของเขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของเขาเลยนะครับท่านผู้ฟัง เอ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เขาเลือกประเทศไทยเป็นประเทศแรก เพื่อเริ่มต้นการเดินทางของเขา และอะไรกันหนอที่ทำให้นักท่องเที่ยวท่านนี้ ต้องการที่จะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้ง สำหรับท่านผู้ฟังที่อยากจะชมคลิปต้นฉบับนั้น ติดตามได้ที่ช่องเซนทเวลและเดี๋ยวทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ให้ในข้อมูลเพิ่มเติมใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เปิดคลิปมาเนี่ย คุณเซนเขาก็กล่าวว่า แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่มาประเทศไทย แต่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเสมอนะครับ ต่อจากนั้นเขาก็เดินทางออกจากสนามบิน เพื่อที่จะไปพักที่ห้องพักของเขา โดยเขาได้นั่ง Airport Link มาลงที่พญาไทก่อนจะเดินไปต่อที่ บี ที เอส แล้วลงที่เอกมัยนะครับ ซึ่งเขากล่าวว่าครั้งก่อนที่มาเที่ยวไทยเนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวทางภาคใต้ นั่นก็คือจังหวัดกระบี่ และจังหวัดภูเก็ต เขาบอกว่าสนุกมากๆ และเมื่อเดินทางมาถึงเอกมัย เขาก็ดิ่งเข้าที่พักทันที คุณเซนเนี่ยเขาได้บอกว่าเอกมัยในกรุงเทพเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายกับพื้นที่ในประเทศญี่ปุ่น เพราะมีร้านอาหารญี่ปุ่นมากมาย และเขาก็ชอบทานอาหารญี่ปุ่นเอามากๆ และที่เอกมัยเนี่ยก็ยังมีบาร์อีกมากมาย ที่ให้เขาได้แวะนั่งชิลๆนะครับ เมื่อมาถึงห้องพักแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มสำรวจ เขาบอกว่าห้องนี้เนี่ยถือว่ามีพื้นที่กว้างมากสำหรับห้องพักราคาประหยัด ท่านผู้ฟังครับ คุณเซนเนี่ยเขาก็ได้เปิดใจถึงสาเหตุว่าทำไมเขาถึงต้องกลับมาเที่ยวที่ประเทศนี้อีก เขาบอกว่าเขาชอบที่นี่มากๆ ประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย ชวนให้เขาออกไปค้นหา และเขาได้กล่าวต่ออีกว่า ครั้งแรกที่เขาเดินทางมาที่ประเทศไทย ตัวของเขาเองเนี่ยได้ค้นพบว่าประเทศไทยนั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ที่น่าสนใจ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเก็บกระเป๋ามาเที่ยวในประเทศไทย ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ท่านผู้ฟังครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆ แหล่งบันเทิง สวนสัตว์ สวนสนุก แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่นภูเขา ทะเล น้ำตก หรือว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศึกษาวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เช่นศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ พิพิธภัณฑ์ วัด และเมืองเก่านะครับ เรียกได้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวครบครัน ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกสาย ทั้งสายกินสายลุย หรือว่าจะเป็นสายความรู้ บวกกับที่ประเทศไทยของเรานั้น มีการพัฒนาและการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ดี จึงทำให้เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆประเทศนะครับท่านผู้ฟัง เอาละครับ เราก็มีความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวที่เขาได้ชมคลิปของคุณเซนมาฝากกันนะครับ ความคิดเห็นแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น แต่ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย และอาศัยอยู่ที่นั่นจังเลย ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า กรุงเทพนั้นคุณจะต้องตกตะลึงอย่างแน่นอน นี่คือหนึ่งในเมืองโปรดของฉัน ถ้าพูดไปแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวสามารถค้นหาทุกสิ่งที่ต้องการในกรุงเทพ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมาเขาก็บอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองมหัศจรรย์จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาก็บอกว่า วิดีโอนี้เห็นเมืองสวยๆงามๆอีกแล้ว คำทักทายจากอัมสเตอร์ดัม ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาก็บอกว่า โอเค คุณเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก และฉันอายุห้าสิบกว่าแล้ว ฉันจะต้องไปเฟสบอยผับอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่า ฉันจะไปที่นั่นในสัปดาห์หน้า ตั้งตารอชนะ ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า เฮ้ เซน คุณกำลังมองหาเพื่อนร่วมเดินทางอยู่ไหม ฉันกำลังจะไปที่ประเทศไทยและเอเชีย ตอนนี้เนี่ย ฉันพักอยู่ที่ บี จี ซี ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาก็บอกว่า Easy Japan มีราคาแพงและสะอาด และมีประสิทธิภาพมาก ประเทศไทยถูกกว่า ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาก็บอกว่า ฉันคิดว่านั่นคือบ้านหลังที่สองของคุณนะคุณเซน ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาก็บอกว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยสะอาดกว่าประเทศของฉันมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่า กรุงเทพมีอาหารเลิศรสมากมาย จากทั่วทุกมุมโลก ความคิดเห็นนี้เขาบอกว่า โอ้ย ฉันเนี่ยคิดถึงกรุงเทพจังเลย อุปสรรคด้านภาษาอาจทำให้หงุดหงิดได้ แต่ผู้คนอาหาร ความวุ่นวายทำให้ประเทศนั้นน่าสนใจมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับเขาบอกว่า ประเทศไทยเป็นดินแดนที่สวยงาม ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า มันเจ๋งมากๆเลยเซน ตื่นเต้นมากที่ได้เห็นการผจญภัยของคุณในกรุงเทพอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า ฉันวางแผนที่จะไปสะพายเป้ที่เมืองไทย เดือนหน้า รู้สึกว่าฉันสมควรได้พัก ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ฉันกำลังจดบันทึกอยู่ ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่ามันเจ๋งมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ฉันไม่เคยไปประเทศไทย แต่ฉันเนี่ยอยากจะไปตอนนี้เลยละ ความคิดเห็นนี้เขาเป็นคนไทยนะครับเขาก็บอกว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยบ้างครับ เป็นประโยคคำถามนะครับ และคุณเซนเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาตอบกลับคำถามนี้นะครับ เขาบอกว่าชอบทุกอย่างเลย และนี่ก็คือความคิดเห็นที่ทีมงานเราหยิบยกนำมาฝากกันนะครับ แอดหวังว่าท่านผู้ฟังจะมีความสุขในการรับฟังคลิปนี้นะครับ และท่านผู้ฟังดูคลิปจบแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ